ที่โรงเรียนบ้านมูโนะนะคะที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูโนะนะคะได้พูดถึงความเสียหายและความสูญเสียที่ ประเมินค่าไม่ได้นะคะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะเมื่อวันที่ 29 สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพิเศษนะคะเพื่อชาวมูโนะเราไม่ทิ้งกันนะคะโดยสวท.สุไหงโกลกนะคะก็ผลิตรายการนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันที่31กรกฎาคมนะคะมาจนถึงวันนี้อีก1วันนะคะวันที่1สิงหาคม2566นะคะอยู่กับชุติมานะคะ ในชั่วโมงภาคเช้านะซึ่งเราดำเนินรายการนะคะในส่วนของ การ มาอัปเดตนะคะข้อมูลนะคะในส่วนของ ข่าวสารนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะเมื่อวันที่29กรกฎาคม2566ที่ผ่านมานะคะซึ่ง สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมากนะคะ29กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งนางโสรยาอาแซผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมุโนะนะคะได้พูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่29กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ว่าแรงระเบิดจากเหตุโกดังนะคะที่เก็บดอกไม้เพลิงนะคะที่ระเบิดที่ตลาดมูโนะหมู่1ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนอกจากจะสร้างความเสียหายบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลมูโนะแล้วเนี่ยยังรวมถึงโรงเรียนนี้ด้วยนะคะโรงเรียนบ้านมูโนะที่อยู่ในโซนพื้นที่สีแดงคือจุดอันตรายนะคะเนื่องจากอยู่ห่างจากจุดเกิดระเบิดเพียง300เมตรนะคะแรงระเบิดเนี่ยทำให้อาคารเรียน5หลังอาคารประกอบและหอพักเรียนของนักเรียนในโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับความเสียหายนะคะคือฝ้าเพดานถล่มกระจกแตกโครงสร้างบ้านพักครูทั้งหมด โครงสร้างบ้านพักครูพังทั้งหมดนะคะไม่สามารถซ่อมแซมได้มูลค่าความเสียหายรวมกว่า3ล้านบาทโรงเรียนก็จำเป็นต้องประกาศปิดโรงเรียนฉุกเฉินเป็นเวลา2สัปดาห์เพื่อที่จะเก็บกวาดและซ่อมแซมอาคารเรียนให้ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะภายใต้ข้อจำกัดในครั้งนี้คือ มันยังมีเศษเหล็กเศษกระจกกระจัดกระจายเกลื่อนโรงเรียนนะคะซึ่งต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญในการเข้ามาจัดเก็บ
อืม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ช่วยมาเคลียร์พื้นที่ให้นะคะจากนั้นเนี่ยจะมีนักเรียนนะคะแบบผสมผสาน on hand and on site นะคะเรียนประถมครึ่งวันนะคะครึ่งวันเช้าแล้วก็ครึ่งวันบ่ายเนี่ยจะเป็นมัธยมศึกษานะคะ ซึ่งขณะที่โรงเรียนบ้านมูโนะได้รับนักเรียนนะคะก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันคือได้รับบาดเจ็บจำนวน27รายด้วยกันบาดเจ็บสาหัสเนี่ยจำนวน1รายเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะสูญเสียการมองเห็นนะคะมีนักเรียนเสียชีวิต1รายค่ะมีผู้ปกครองนักเรียนรายหนึ่งเสียชีวิตนะคะบ้านเรือนของนักเรียนเสียหายทั้งหลังเนี่ย18หลังบ้านเรือนของครูได้รับความเสียหาย7หลังซึ่ง
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูโนะท่านบอกว่ายังนึกภาพไม่ออกเลยว่าหากวันนั้นนักเรียนไม่ได้ออกไป เรียนโรงเรียนตาดีกา
ไกกาอืม
นักเรียนพักนอนในโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงมากจนแทบจะรับไม่ไหวเพราะว่าเป็นเหตุฉุกเฉินที่ไม่สามารถเตรียมแผนรับมือได้นะคะต่างกับเมื่อครั้งที่เกิดอุทกภัยค่ะผู้ฟังถึงแม้ว่าจะเป็นภาวะวิกฤตแต่ว่าสามารถวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้าแต่เหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้ทั้งครูและนักเรียนก็ได้รับผลกระทบกันหมดแม้จะหมดแรงก็ไม่หมดกำลังใจนะคะท้อไม่ได้เพราะเรายังเป็นหลักให้ครูและนักเรียนนะคะอีกทั้งนายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับ มอบถุงยังชีพเงินขวัญถุงแก่คุณครูและนักเรียนส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ โรงเรียนเนี่ยเขาได้มีการเปิดบัญชี
อืม
ด้วยนะคะอันนี้เป็นในส่วนของเฉพาะโรงเรียนนะคะ
ด้วย ของเฉพาะโรงเรียนบ้านมูโนะ
โรงเรียนบ้านมูโนะนะคะจากความเสียหายความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้โรงเรียนบ้านมูโนะนะคะทำการเปิดบัญชี
อืม
ธนาคารกรุงไทยนะคะบัญชีรายได้สถานศึกษาโรงเรียนบ้านมูโนะช่วยเหลือโรงเรียนบ้านมูโนะเลขบัญชี 914-304-3208 นะคะโดยเงินที่ได้รับบริจาคจะแยกเป็น2ส่วนคือเยียวยานักเรียนที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนได้รับความเสียหายส่วนอีกหนึ่งก็มาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะคะ
อืม
ทั้งนี้ก็ขอน้ำใจจากทุกท่านนะคะเพื่อโรงเรียนบ้านโมโนะและก็เด็กๆที่เป็นผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นในส่วนของเสียงสะท้อนนะคะจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมูโนะนะคะนางโสรยาอาแสนั่นเองนะคะ
นะคะใช่ อืม ของการ